สิบ ฉากร้อนบนแผ่นฟิล์ม ฉากอีโรติกในหนังไม่ใช่แค่ฉากหวือหวาเรียกกระแส แต่ยังถือเป็นส่วนผสมพิเศษที่เป็นตัวบ่งบอกถึงความสัมพันธ์ที่เกี่ยวพันกับชีวิต อำนาจ ประวัติศาสตร์ สังคม การเมือง และสะท้อนความสัมพันธ์ของคนที่อยู่บนเตียงได้อย่างเป็นรูปธรรมที่สุด beartai BUZZ ต้อนรับเทศกาลแห่งความรักด้วยสิบหนังอีโรติกที่ไม่ได้ดุเดือดแค่ฉากอย่างว่า เพราะสิ่งที่เหนือกว่าฉากโป๊ติดตาติดใจ คือการเปลือยประเด็นเข้มๆ ที่ดูแล้วจะถึงจุดสุดยอดอย่างแน่นอน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพ เสียง เนื้อหาบางส่วน ไม่เหมาะสมแก่เด็กและเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ผู้ปกครองควรให้คำแนะนำ Basic Instinct
Could you tell us the nature of your relationship with Mister Boz?
I had sex with him for about a year and a half.
หนังฆาตกรรมนีโอนัว เรื่องราวของนิก ตำรวจสืบสวนที่ต้องทำคดีหลังจากที่มีผู้ชายถูกฆาตกรรม โดยมีแคทเธอรีน แฟนสาวสุดยั่วยวนของผู้ตายเป็นผู้ต้องสงสัย แต่แล้วนิกก็ต้องตกอยู่ในวังวนของเกมจิตวิทยา ที่ยิ่งทำให้การสืบสวนชี้ตัวคนร้ายยิ่งแย่ลงทุกที นี่คือผลงาน masterpiece ของผู้กำกับพอล เวอร์โฮเวนที่สร้างชื่อจากการนำเนื้อหาทางเพศ ความรุนแรง ผสมเข้ากับเนื้อหาเสียดสีสังคม และความดำมืดของมนุษย์ ที่เคยตกเป็นประเด็นอื้อฉาวและถกเถียงมาแล้ว ตัวหนังไม่ได้มีดีแค่ฉากสุดเร่าร้อนหวือหวา ที่นักแสดงนำทั้งไมเคิลดักลาส และชารอนสโตน ทุ่มทุนแสดงด้วยตัวเอง แต่เป็นการผสมหนังอีโรติก กับหนังสืบสวนสอบสวนสุดระทึก ดำเนินเรื่องด้วยจิตวิทยาสุดเข้มข้น ทำรายได้ทั่วโลก สามร้อยห้าสิบสอง ล้านเหรียญ เข้าชิง สอง รางวัลออสการ์ และลูกโลกทองคำ กลายเป็นไอคอนของหนังอีโรติกยุค เก้าสิบ และแน่นอนว่ารวมทั้งฉากนั่งไขว่ห้างสุดฮือฮา ที่แจ้งเกิดให้ชารอนสโตน เป็นที่รู้จักและกลายเป็นนักแสดงหญิงมากฝีมือของวงการ
Would you like a cigarette, Nick?
The Reader
You never tell me what you've been studying.
I'm studying a play. You can read it.
I'd rather listen to you.
โศกนาฏกรรมความรัก กามารมณ์ และผลพวงสงคราม เรื่องราวของไมเคิล เด็กหนุ่มวัย สิบห้า ปี ที่ได้ไปพบรักกับฮันนาชมิดสาวใหญ่วัย สามสิบหก ปี ไมเคิลชักนำฮันนาด้วยโลกแห่งวรรณกรรม ส่วนฮันนากลายเป็นผู้ชักนำเขาเข้าสู่โลกของกามารมณ์จนกระทั่งเมื่อทั้งคู่ได้กลับมาเจอกันอีกครั้ง ไมเคิลในวัยผู้ใหญ่จึงได้ล่วงรู้อดีตที่ซ่อนเร้นของฮันนา ผลงานของผู้กำกับสตีเฟนดาวดรีดัดแปลงจากนิยายของเยอรมนี ผลงานการเขียนของแบลนฮาร์ทริงนำแสดงโดยเคทวินสเลตและเลฟไฟส์นอกจากบรรดาฉากอีโรติกที่เป็นภาพจำ ฉากเข้าพระเข้านางของคู่ต่างวัย ที่ไม่ได้มีแค่ความโจ๋งครึ่ม แต่ยังแฝงประเด็นและเส้นเรื่องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ ช่องว่างระหว่างวัย การยอมรับในตัวตน และผลพวงจากเหตุการณ์หลังสงครามโลกครั้งที่สองได้อย่างเฉียบคม รวมทั้งการแสดงของวินสเลตทุ่มทุนเล่นเอง เปลือยจริง เล่นจริงยิ่งกว่าไททานิกที่ส่งให้เธอสามารถคว้ารางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้เป็นครั้งแรกอีกด้วย
It's wonderful.
Do you want some Greek?
Damage
All through dinner, I just wanted to touch you.
I don't trust her.
เรื่องราวของกามารมณ์ผิดทำนองคลองธรรมของดรสตีเฟน นักการเมืองว่าที่รัฐมนตรี ที่ถลำลึกไปมีความสัมพันธ์กับแอนนา แฟนสาวของลูกชาย หรือลูกสะใภ้ของตัวเอง ก่อนที่แอนนาจะค่อยๆเผยความลับของตัวเองออกมา นี่คือผลงานการกำกับหนังชิ้นท้ายๆของลุยส์มาลที่สร้างจากนิยายชื่อเดียวกันของโจเซฟีนฮาร์ตที่ตีพิมพ์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แม้จะไม่ได้เป็นหนัง mass แต่หนังเรื่องนี้ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม ทั้งความอันตรายของความรักที่ผิดทำนองคลองธรรม เกมทางจิตวิทยาที่มีกามารมณ์เป็นเครื่องมือ ที่จูเลียต บิโนชสามารถแสดงออกมาได้อย่างลึกลับและเย้ายวน สะท้อนความปรารถนาอันเกินขอบเขต ที่ทำลายชีวิตคนหนึ่งคนให้พังพินาศย่อยยับได้นอกจากนี้ตัวหนังยังถูกรีเมคเป็นมินิซีรีส์ของ Netflix ในชื่อ Obsession อีกด้วย
Who are you? Who are you?
Nymphomaniacs
You think you know everything about sex.
ผลงานหนังอีโรติกสุดอื้อฉาวที่ไม่ได้เข้าฉายในไทย เรื่องราวของโจ หญิงสาววัย ห้าสิบ ปี ที่โดนรุมซ้อมจนปางตาย เธอได้พบกับชายคนหนึ่งที่ช่วยชีวิตไว้ โจจึงได้เล่าประสบการณ์ที่เกิดจากโรคความต้องการทางเพศสูง ที่ทำให้เธอได้พบเจอประสบการณ์ทางเพศหลายครั้งตั้งแต่วัยสาวผลงานของผู้กำกับ Lars ฟอนเทีย ที่ถูกแยกออกเป็นสองภาค แม้หนังเรื่องนี้จะยั่วยาวด้วยบรรดาฉากแบบ ยี่สิบ บวก ที่ทุ่มเทเปลือย เล่นฉากอย่างว่ากันแบบจริงจัง รุนแรง เห็นกันแบบจะๆไม่มีเซ็นเซอร์ แถมนักแสดงทุกคนก็ทุ่มเทเปิดเปลือยกันแบบไม่มีกัก ขณะที่ชายอาลาบัฟ นักแสดงผู้รับบทเป็นเจอโรม เลือกที่จะส่งภาพอวัยวะเพศของตัวเองตามคำขอของทีมงานตอนออดิชั่น เพื่อให้ทีมงานเลือกเขาไปแสดง แถมแฟนสาวของเจ้าตัวในตอนนั้นอย่างแคโรลีนโฟ ยังขอเลิกเพราะทนเห็นแฟนหนุ่มเล่นฉากอย่างว่าไม่ได้ แต่หนังเรื่องนี้ไม่ใช่เพียงแค่หนังโป๊อัปเกรดด้วยการสะท้อนเรื่องราวของมนุษย์ที่สุดแสนจะกระอักกระอ่วน สะท้อนให้เห็นภาพของมนุษย์ที่กระทำกับมนุษย์ด้วยกันเองแบบไร้ยางอาย ไร้ศีลธรรมอย่างโหดร้าย และน่าสมเพชด้วยกันทั้งสิ้น
Sex addict. We say sex addict. I am a nymphomaniac, and I love my filthy, dirty lust.
Blue is the warmest color.
T'es gênée? Ouais, un peu. C'est marrant.
ความรักของหญิงสาว การเปลี่ยนผ่าน เรียนรู้ และการเติบโตของชีวิต จากนิยายภาพชื่อดังของจูมาโร เรื่องราวของอเดล เด็กสาววัย สิบห้า ปี ที่ได้รู้จักความรัก หลังได้พบกับเอมม่า สาวห้าวผมสีฟ้า กลายเป็นความรักและความปรารถนาอันเร่าร้อนและงดงาม ก่อนที่อเดลจะค่อยๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และค้นพบความหมายที่แท้จริงของความรักนี่คือผลงานหนังฝรั่งเศสนอกกระแส ผลงานการกำกับของอับเดลลาทีฟ เคชิช นำแสดงโดยอาเดล เอ็กซาโคโพลอส และนางเอกฝรั่งเศสระดับฮอลลีวูด เลอาเซดู นี่คือหนังแนวโรแมนติกดราม่าเลสเบี้ยน และ Coming of Age ที่ได้รับคำชื่นชม ทั้งฉากอีโรติกเรท เอ็น ซี สิบเจ็ด ที่เล่าร้อนแต่ไม่โฉงฉาง รวมทั้งบทและแกนของหนัง ที่เล่าเรื่องของการเติบโต ความรักในเพศเดียวกัน ความสมหวังและอ้างว้าง และการเรียนรู้ว่าความรักไม่ใช่แค่การอยู่ด้วยกัน เฉกเช่นกับสีฟ้าที่ดูเย็นสบายและหนาวเหน็บ ตัวหนังได้รับคะแนนจาก Rotten Tomatoes แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และสร้างชื่อเรียกเสียงปรบมือเกลียวกราว หลังคว้ารางวัลปาล์มดอร์หรือปาล์มทองคำจากเทศกาลหนังเมืองคานส์มาครอง
Ça va pas? Tu dis que t'avais honte d'être avec une fille. Non, j'avais pas honte.
Wild Things
Why don't we begin with a question? What is a sex crime?
Not getting any.
หนังอีโรติก thriller neo-noir ผลงานการกำกับของจอห์นแมคโนตัน กับเรื่องราวสุดลึกลับ เมื่อแซมลอมบาโด อาจารย์หนุ่มหล่อในมหาวิทยาลัย กลับถูกเคลลี่ สาวน้อยลูกคุณหนู แจ้งความจับในข้อหาข่มขืน แถมซูซี่ สาวเปรี้ยวอีกคนก็ออกมายืนยันว่าถูกครูคนนี้กระทำชำเราด้วยเช่นกันแต่ยิ่งสืบเท่าไหร่ก็ยิ่งมืดแปดด้าน ยิ่งพลิกผันมากขึ้นเรื่อยๆ หากใครชอบแนวสืบสวนสอบสวนซ่อนเงื่อน ผสมฉากวาบหวิว สิบแปด บวก แนวเดียวกับ Basic Instinct หนังเรื่องนี้ก็เป็นอีกเรื่องที่ไม่ควรพลาด จากฝีมือการแสดงแบบเต็มเหนียวของหนุ่มฮอต แมตต์ ดิลลัน สมทบด้วยเควินเบคอน และสองนางเอกสาวฮอตยุค เก้าสิบ ทั้งเดนิส ลิชาร์ส และเนฟ แคมเบล ที่กลายเป็นภาพจำของหนังเรื่องนี้ไปแล้ว ทั้งฉากจูบในสระว่ายน้ำ และฉากสามเศร้าสุดสถาน The Dreamers
What are you doing?
What are you doing?
I've been memorizing this room.
เซ็ก สังคม การเมือง ความฝัน และคนรุ่นใหม่ ผลงานกำกับสุดเข้มข้นของเบอร์นาโด แบโตลุชี ผู้กำกับชาวอิตาลี เจ้าของผลงานหนังระดับ epic ทั้ง The Last Emperor และ Little Buddha เรื่องราวโรแมนติกดราม่าสามเศร้าของแมทธิว หนุ่มอเมริกัน ที่เข้ามาเป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนในฝรั่งเศส ช่วงเวลาที่เกิดเหตุจลาจล เขาได้พบกับอิซาเบลและทีโอ พี่น้องฝาแฝดที่ได้เข้ามาอยู่ในอพาร์ตเมนต์เดียวกัน ก่อนที่ทั้งสามคนจะเริ่มค่อยๆค้นหาตัวตน และเปิดเปลื้องความปรารถนาที่ถลำลึกมากขึ้นเรื่อยๆ แม้หนังเรื่องนี้จะสร้างความฮือฮาด้วยฉากร้อนแรง ที่เผยให้เห็นทุกสัดส่วน ทุกพฤติกรรมการร่วมรักของมนุษย์แบบหมดเปลือก แรงติดเรท เอ็น ซี สิบเจ็ด ในอเมริกา และเข้าฉายในไทยด้วยเรท ยี่สิบ บวก จากการทุ่มทุนแสดงของ สาม ตัวละครเอก ทั้งไมเคิล พีท ลุยส์ กาเลล และเอวากรีน แต่เหนืออื่นใด นี่คือหนังวิพากษ์สังคม และช่องว่างระหว่างวัยได้อย่างเข้มข้น จนอาจจะหลุดโฟกัสไปฟังบทสนทนาของทั้งสามคน มากกว่าดูฉากโจ๋งครึ่มไปเลยก็ได้
Et voilà. Oh!
Unfaithful
Take a book, souvenir.
Be happy for this moment. This moment is your
This moment is your life.
หนังคนคบชู้ที่ไม่ได้มีแค่การคบชู้ เรื่องราวของเอ็ดเวิร์ดและคอนนี่ สามีภรรยา และพ่อแม่ของลูกชายวัยแปดขวบ ในบ้านที่มีชีวิตสมบูรณ์แบบ แต่แล้วพอลหนุ่มหล่อแปลกหน้ากลับเข้ามาในชีวิตของคอนนี่ ทั้งคู่เริ่มถลำลึกก้าวข้ามเส้นความสัมพันธ์ต้องห้าม ที่อยากจะถอนตัว จนเริ่มถลำลึกและย้อนกลับมาทำลายชีวิตของทุกคนที่เกี่ยวข้อง ผลงานการกำกับของเอเดรียนลิน ผู้กำกับโลลิต้า ตัวหนังเป็นการรีเมคจากหนังคลาสสิก The Unfaithful Wife ที่ฉายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ตัวหนังเลือกนำเสนอมุมมองของการมีชู้ และผลพวงอันแสนเจ็บปวด จากการกระทำและมุมมองของผู้หญิง แทนที่จะเป็นมุมมองจากผู้ชายตามปกติ ถ่ายทอดผ่านฉากอีโรติกที่หวือหวาแบบพองาม ที่เปลี่ยนเป็นแนว thriller ปิดจบด้วยบทสรุปแห่งความชิบหายวายป่วงของคนทั้งสามนำแสดงโดย ริชาร์ดเกียร์ โอลิวิเย มาติเนส และไดแอนเลน รับบทเป็นคอนนี่ซัมเนอร์ แม่บ้านผู้ลอบมีชู้ ที่เข้าถึงบทจนได้เข้าชิงรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมของปีนั้น
Are you okay?
I'm fine. Everybody's fine.
Lust Caution ผลงานหนังอีโรติกพีเรียดที่อือฉาวที่สุดในชีวิตของผู้กำกับระดับโลกชาวไต้หวัน อังลี ดัดแปลงจากเรื่องสั้นที่เขียนโดยนักเขียนชาวจีน ไอลีนจาง อ้างอิงมาจากเหตุการณ์จริงในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องราวของหวังเจียจี นักศึกษาสาวที่เข้าร่วมปฏิบัติการลอบสังหารกบฏ ที่ร่วมมือกับชาวญี่ปุ่น หญิงสาวได้ปลอมแปลงตัวเอง เข้าไปติดสนิทกับมิสเตอร์อี ชายหนุ่มผู้มีอำนาจทางการเมือง และล่อลวงให้มีเพศสัมพันธ์ด้วย แต่สุดท้ายเธอกลับตกหลุมพรางแห่งสวรรค์นั้นเสียเอง แม้หนังเรื่องนี้จะโด่งดังจากฉากร่วมรักท่ายาก ติดเรท เอ็น ซี สิบเจ็ด แถมนักแสดงนำทั้งเหลียงเฉาเว่ยและถังเว่ยยังทุ่มทุนเปลือยเห็นกันแบบจะๆไม่ห่วงเนื้อห่วงตัว จนลือกันว่าทั้งคู่แสดงฉากอย่างว่ากันจริงๆ หนักถึงขั้นที่หลิวเจียหลิง ภรรยาของเหลียงเฉาเว่ยดูแล้วยังโมโห ส่วนถังเว่ยนักแสดงสาวหน้าใหม่จากแผ่นดินใหญ่ ที่แจ้งเกิดในหนังเรื่องนี้ จนถูกทางการจีนสั่งแบน แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรมองข้าม นี่คือหนังสายลับสไตล์อังลี ที่มีดีทั้ง production งานภาพ และเรื่องราวของตัณหาราคะ ที่ผูกเข้ากับการเมืองได้อย่างน่าทึ่ง ได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ชนะรางวัลสิงโตทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์นานาชาติเวนิส และคว้าเจ็ดรางวัลจากเวทีม้าทองคำ
你还要回香港吗？
我要回去。
The Handmaiden หนังอีโรติกพีเรียดสัญชาติเกาหลีใต้ ผลงานกำกับและเขียนบทโดย พักชานอุก ดัดแปลงจากนวนิยาย Fingersmith ของซาร่าวอเตอร์ส ที่เปลี่ยนจากอังกฤษกลายเป็นเกาหลีใต้ ในสมัยที่ถูกปกครองโดยญี่ปุ่น เรื่องราวของนัมซุกฮี สาวน้อยนักล้วงกระเป๋า ที่ได้รับการว่าจ้างให้ปลอมตัวเข้าไปเป็นคนรับใช้ ในคฤหาสน์ของข้าหบดี และฮิเดโกะสาวชาวญี่ปุ่นเพื่อวางทรัพย์สินแต่ความรู้สึกของทั้งคู่กลับล่วงล้ำถลำลึก จนเกินกว่าความเป็นสาวใช้และนายหญิง นี่คือหนังอีโรติกเลสเบี้ยน ที่ไม่ได้เน้นแค่ฉากอีโรติกหวือหวา แต่เต็มไปด้วยความงดงามและวาบหวาม ผสมผสานเรื่องราวเบื้องหลังทางประวัติศาสตร์ บริบทของสังคมในยุคสมัยที่ชายเป็นใหญ่ ที่ไปลึกและไกลกว่าฉบับนิยาย รวมทั้งฝีมือการแสดงของคิมมินฮี และคิมแทรี ที่สะกดให้จ้องมองแบบตาไม่กระพริบภายใต้บรรยากาศจิตวิทยาที่เต็มไปด้วยความสงสัย และบทสรุปที่สาแก่ใจ ได้คะแนนจาก Rotten Tomatoes เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ และไปไกลถึงเข้าชิงรางวัลปาล์มทองคำจากเทศกาลภาพยนตร์เมืองคานส์
ゆっくり首を横に振ったので、私はそれれが何とも言えず寂しかった。
และนี่คือ
สิบ ฉากร้อนบนแผ่นฟิล์ม
ใครมีเรื่องไหนอยากแนะนำลองมาบอกเราใต้คลิปนี้ได้เลย สุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แบไต๋บัซไว้ด้วยนะครับ